ก็สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตี๋ซาช่านะครับ วันนี้ผมก็มาคนเดียวนะครับ ก็ คือตอนแรกว่าน้องจะมาด้วย คือคลิปนี้ไม่ได้เอาน้องมา คือตอนแรกเราก็ตกลงกันว่าจะเอาน้องมา คือน้องมันมีการบ้านนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะได้เจอน้องสักตอนเย็นนะครับ อาจจะมีคลิปใหม่อีกนะครับ ก็กูก็ขยันทำคลิปเหลือเกินนะครับ คลิปนี้ผมมาพูดถึงหลัก ชีวิต ประจำวันของผมนะครับ ว่าชีวิตของผมเนี่ยมีอะไรมาบ้างครับ แล้วผมก็จะแบบสารภาพทั้งหมดเลย คือแบบผมจะเป็นคนพูดตอแหลไงก็ช่างเป็นคนแบบ พูดโกหกไงก็ช่างผมจะพูดแบบ สื่อตรงมาเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคำแบบ ไม่หลบคำพูดวาจากันนะครับ ผมก็จะพูดแบบ สารภาพทุกอย่าง เคยทำอะไรมาบ้างกับชีวิตตัวเองเคยอย่างนู้นอย่างนี้ ทุกคนก็อาจจะเคยเห็นคลิปเก่าเนาะแต่นี่เป็นคลิปเสริมนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายสนามฟุตบอลให้ดูก่อนนะครับ คือตอนนี้น้องมันไม่ได้มาด้วยครับทุกคน ครับ แล้วพาถ่าย ดูคร่าวๆแล้วตรงนั้นก็มีคนนั่งด้วยว่าเราจะไปครับ คือมันก็ ขี้อายหน่อยเราก็ไม่ได้คือมันไม่เคยที่จะชินนะครับ เดี๋ยวผมขอ ถ่ายตรงสนามไปเล่นตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันทุกคน ก็อย่าลืมนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดคอมเมนต์มาให้ช่องเรา อยากให้เราทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์มาได้ก็เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดไลค์นะ นี่ตรงนี้นะครับเคยเป็นที่ ที่ผมเคยมาถ่ายคลิปแต่ก่อนนะครับ ก็มาทำคลิป พูดแบบเทคนิคการทำ YouTube ทำยังไงครับ นี่ตรงนั้นก็ใช่ครับตรงนู้นนะครับ มา เราจะพูดคุยกันตรงนี้เลยนะครับ ตอนที่กูทำแม่งก็แบบมีคนแบบแอบมองกว่า คือมันอายมันก็ YouTube มันเป็นเรื่องปกตินะแบบ คือคนที่แบบไม่เคยกล้าทำไม่กล้าแสดงออกมันก็แบบปกติ มาเดี๋ยวผมจะพูด คุยตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม ตอนตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้เราก็ไปถ่ายอยู่ตรงสนาม ฟุตบอลนะครับ เราก็ไปทำคลิปแบบอะไรตลกตลกใครชอบคลิปนี้ก็ คลิปนั้นก็แบบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าใครชอบนะ มาเดี๋ยวผมจะพูดคุยกัน ครับ เดี๋ยวเราจะเอาตรงไหนดี เราจะมาสารภาพกันทั้งหมด เอาเป็น ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอ มันตั้งกล้องได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนแป๊บนึงนะครับ เพราะว่า น้องมันไม่ได้มาด้วย เดี๋ยวผมจะทำท่าลักษณะท่าทางนะครับ คือผมเป็นคนที่ชอบพูดตอแหลเว้ยเดี๋ยวมุมกล้องอาจจะไม่ดีหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอ อนุญาตเช็ดกล้องก่อน บอกเลยแม่งกล้องแม่งแบบ ทำยากมาก ไม่รู้มันจะติดได้หรือเปล่านะผมว่า แล้วกูก็ไม่มีเล็บด้วยนะประเด็น คือมันแคะออกยากมากเลยคือตรงนี้ทุกคนมันแคะออกยากมาก มุมกล้องอาจจะไม่ดีหน่อยนะเพราะว่า คือมันอาจจะเป็นผลกระทบแบบสั่นๆอย่างนี้หน่อยนะทุกคนเพราะว่าผม ไม่ได้เอาน้องมาด้วย โอ้กล้อง ได้แล้วทุกคนมันจะได้วะ แม่งโคตรยากบอกเลยโคตรยาก ได้แล้วเว้ย ยากแบบสมรับใจจริงอ่ะ แต่ผมขออนุญาตตั้งกล้องไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ไม่รู้มันจะได้ไหม ได้เว้ย แล้วเราก็ติดนี่เลย ไม่รู้มันเห็นหรือเปล่านะทุกคนเพราะว่ามันอาจจะเฉียงหน่อย <laughs> มาเดี๋ยวผมจะบอกลักษณะวิธีการที่ผมเคยโกหกตอแหลอะไรเรื่องก็ตามครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับผมเป็นคนที่แบบชอบแบบพูดโกหกคือแบบเคยขโมยตังค์นะครับก็ตอนนั้นแบบมีการไปเล่นดนตรีกับเพื่อนแล้วก็ คือเราแบบติดเพื่อนมากนะครับก็มันเป็นสมัยตั้งแต่ตอนที่ผมเรียนอยู่ม.ต้นนะครับ ก็คือแบบ ผมไปเล่นอยู่โกดังแถว อันนี้ขอไม่พูดสถานที่เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นการเอ่ยสถานที่ครับ ก็ตอนนั้นเราก็ไปเล่นอยู่โกดังเนาะก็ชั่วโมงหนึ่งก็80 บาทแล้วก็แบบขอตังค์แม่คือแบบไม่คิดเอะใจอะไรก็ตั๋วไปมันมีงานกิจกรรมนะแม่ก็แบบขอเบิกเงินไปหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ที่จริงมันไม่ใช่ คือตอนนั้นแบบแม่ผมเชื่อแบบทุกอย่างมากแล้วผมก็แบบ ไม่ได้เอะใจอะไรก็แบบ คือแบบจะพูดอะไรแบบก็พูดออกมาก็แบบ ไม่กล้าที่จะ พูดความจริงแบบถ้าผมแบบเป็นคนที่แบบพูดความจริงเนี่ยคือแบบเรื่องทุกอย่างที่ผมพูดออกมาคือมันจะแบบ คือมันจะโดนจับหมดเว้ยแล้วคือแม่งคือจะจิ๊บหายผมก็เลยที่จะไม่กล้าพูดครับแล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยเรื่อง การไม่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็ทุกคนก็อาจจะเคยจะเป็นบ้างแหละแบบมีกิจกรรมกีฬาสีของโรงเรียนนะครับก็จะแบบ มีอาจหลบไปบ้างหรือว่าอาจไปกินข้าวอยู่ตามห้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้านที่ไหนก็เรื่องของแต่ละคนนะผมก็แบบ อาจมีบ้างถามว่าเข้าไหมคือผมต้องบอกแล้วว่าผมเข้าตั้งแต่ตอน 4 โมงอ่ะคือมันใกล้เลิกเรียนแล้วเว้ย4 โมงครึ่งแม่งกูเข้าอ่ะแล้วตอนนั้นอ่ะคือกูไม่เข้าตั้งแต่คาบเช้าเลยล่ะกูก็แบบ ไปกับเพื่อนอ่ะคือแบบคือเข้าใจไหมภาษาวัยรุ่นเนาะคือมันคือเราภาษาวัยรุ่นเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบกับวัยผู้ใหญ่หรือวัย แก่เนี่ยมันคนละวัยกันนะครับคือวัยรุ่นก็คือวัยรุ่นเนาะ ก็ผมก็แบบไปกับเพื่อนบ้างมีเฮฮาก็เข้าแบบ4 โมงมันก็เลิกเรียนพอดีก็ไม่ได้อะไรคือไปตอนนั้นประมาณ5 ครั้งนี่แหละ แล้วก็แบบมีกิจกรรมอะไรคือแม่งก็จะโดดไปเรื่อยๆอะถามว่างานส่งไหมก็แบบมีไม่ส่งบ้าง มีส่งบ้างคือแบบ คือที่จริงอะตอนที่ผมเรียนอะคือมันจะมาเป็นตอนแก้สอบเว้ยคือเวลางานครูสั่งในสมุดอะไรคือแบบครูทำส่งทุกอย่างแล้วก็ เรื่องการแก้สอบเนี่ยถามว่ามันยากไหมสำหรับคนที่มันไม่ได้มันก็ไม่ได้สำหรับคนที่มันแบบมันได้มันก็ได้อะแบบกูก็ต้องแก้ตลอดอะคือตอนปิดเทอมแบบแผ่นเท่านี้อะแล้วก็ เขียนละ100กว่าแผ่นอะเฮ้ยไม่ใช่ดิละรอบมันจะเป็นประมาณ40 รอบ ก็รวมกันว่ารอบกี่รอบนะทุกคนเดี๋ยวผมก็ขอ แล้วตอนนี้มุมกล้องมันเห็นไหมเดี๋ยวผมขอเอากล้องออกก่อนแล้วกัน ก็เรื่องทุกอย่างที่ผมสารภาพก็แบบประมาณนี้แหละ แบบกูบอกเลยแม่งกล้องเปิดยากมาก ชิป ก็แบบไม่ได้อะไรทุกคนแบบชีวิตวัยรุ่นมันก็ต้องแบบ มันมีลังเลบ้างเนาะทุกคนมัน คือมันต้องแบบมีหลบมีอะไรบ้างนะครับถามว่าทุกผมเป็นมานานยังคือแบบมันก็ติด มันก็แบบเป็นวัยกับเพื่อนเนาะถามว่าผมก็ไม่ได้อะไร ครับก็ถามว่าตอนนี้ผมมีหลบไหมก็ไม่นะครับ ก็แบบมีทำงานส่งครูบ้างเนาะใครๆมันก็อยากมีความสุขแหละแต่ว่าถามว่าพ่อแม่เป็นห่วงไหมก็เป็นนะ <laughs> คือแบบมีหลบมีอะไรทุกอย่างเลยคือแบบ ไม่เอาเหี้ยอะไรอ่ะคือแบบตอนปิดเทอมแม่งกูก็ต้องมาแก้สอบแบบประมาณแบบแผ่นเป็นกองเป็นกองทั้งคณิตบ้างฟิสิกส์บ้างโอ้เยอะมาก คือเดี๋ยวใครที่แบบไม่เคยเป็นเดี๋ยวจะรู้ครับแต่ถามว่าผมไม่ใช่แบบคนแบบพาแบบเด็กไปหลบเรียนนะไม่ใช่ ครับก็แบบเรื่องทุกอย่างผมอันนี้ขอเป็นคลิปที่แบบผมต้องสารภาพเลยนะครับคือแบบเรื่องปิดบังอะไรผมกูต้องเปิดบังตลอด ถ้าทุกคนสังเกตคลิปที่ผมทำตั้งแต่คลิปที่แล้วครับคลิปเรื่องสารภาพเรื่องยาสูบ ก็เข้าไปดูได้คือ ก็อย่าทำตามนะครับมันเป็นสิ่งที่แบบไม่ดีด้วยอาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตเรานะครับแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยไม่มีความรับผิดชอบมากพอครับ ก็อย่าไปทำตามนะทุกคนแบบเรื่องไหนที่มันแย่มันก็แบบโคตรแย่โคตรเหี้ยเลยก็อย่าไปทำตามนะทุกคนมันคือมันไม่ดีจริงๆด้วยต่อวัยต่อลูกหลานเราด้วยทุกคนแบบก็แบบใครมีลูกหลานก็ควรสั่งสอนให้หน่อยนะก็คลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวผมพาดูบริเวณสนามฟุตบอลเลยดีกว่าทุกคนไปลิโก้ อยู่ตรงนี้ยุงเยอะนะครับผมบอกเลยว่าอยู่ตรงนี้ยุงเยอะมาก ประตูตรงนั้นปิดแล้วครับถามว่ากูเข้ามาได้ยังไงก็เข้าตรงนี้ โรงเรียนน่าจะรู้แล้วว่ากูมาทำเหี้ยอะไรคือแบบผมไม่ได้มาขโมยอะไรนะก็แบบมาทำคลิปแบบลังเลเฉยๆแต่ว่าถามว่าการที่เราปีนเข้ามาในโรงเรียนเนี่ยมันเป็นการที่แบบมีขโมยไหมมันก็แบบมีข้อสงสัยอยู่แต่ว่าคือกูไม่ใช่คนแบบนั้นเว้ยมึงต้องเข้าใจกูบ้างนะครับ นี่ครับสนามฟุตบอล ตอนนี้น้องก็ทำการบ้านอยู่มันก็ไม่ได้มาด้วยคือโคตรแบบโคตรสงสารน้องมาก ก็คือแบบมันถามว่ามันเหมือนจะเศร้าไหมมันเศร้าเว้ยคือแบบ มันแบบไม่มีคนคุยได้แบบว่าประมาณแบบแบบความรักแบบคนเพิ่งโดนทิ้งแบบอกหักก็ไม่รู้ว่าจะคุยกับใคร ก็มันไม่ได้หรอกคือความแตกต่างมันก็แบบ มันก็จะแยกแบบประเภทนะทุกคน แต่ก่อนโกจะอยู่ตรงนี้ครับแล้วผมก็จะมาเล่นฟุตบอลกับ รุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นเพื่อนแบบตอนนั้นแบบ คือสนุกมากนะครับก็คือตอนนี้มันก็อยากแยกกันแล้วเว้ยคือถามว่า เห็นจำชื่อได้ไหมผมก็แบบ จำชื่อไม่ได้ผมจำได้แค่ภูมิแล้วก็ ดีแล้วก็ใครสักคนอ่ะผมจำไม่ได้ครับ คือตอนนั้นแบบ คือแบบว่ามันจำได้ทุกคนเลยแล้วมันสนุกมากนะครับก็คือวัยเด็กกับวัยผู้ใหญ่เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเว้ย แล้วเราก็จะค่อยเรียนรู้ประสบการณ์ไปนะครับไม่ต้องถามว่าทำไมกูเดินไปเดินมายุงเยอะมากมันก็จะเป็นการเดินแบบที่ กูต้องออกกำลังกายบ้างคือแม่งกูไม่เคยออกกำลังกายด้วยซ้ำไปครับ <laughs> ดูครับรถเยอะมากขอบอกเลยวันศุกร์รถเยอะมากเยอะจริงๆ แล้วก็วันพฤหัสนี่รถจะไม่ค่อยเยอะเวลากูข้ามถนนเนี่ยแม่งกูข้ามโคตรยาก เสาร์อาทิตย์ก็แบบปกติครับทุกคนโดยเฉพาะวันศุกร์ ครับ ด้านหน้าก็เป็นตำบลครับแล้วก็ มีเซเว่นนะครับแล้วก็แถบตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นดงสงวน ห่างถามว่าห่างจากบ้านผมไกลไหมมันก็แบบไม่ได้ไกลมากก็เดินแค่แป๊บเดียวนะครับ ตรงนั้นก็เดินไปได้มันจะมีซอยลัดอยู่นะครับแต่ถามว่ามันไกลไหมไกลครับ ถ้ามีรถก็สะดวกหน่อยนะครับก็ คือชีวิตเรามันก็แบบบางคนพ่อแม่ก็แบบมีตามใจบ้างไม่ได้ตามใจบ้างคือผมก็ไม่ได้อะไร แต่ว่าถามว่าอยากได้อยากพอไหมก็อยากนะครับแต่ละถามทำยังไงล่ะมันก็ต้องอดทนนะครับอดอยากเนาะ ก็คือมันก็ต้องรอเวลาที่มันจะได้จริงๆนะครับผมก็ไม่ได้อะไรเขาจุดที่อะไรวะ ดูดิอันนี้ต้นที่อะไร มันเหมือนลักษณะต้นโพที่ผมเคยไปโรงเรียนสงเคราะห์เลยต้นมันจะประมาณนี้แล้วใหญ่มากแล้วก็แบบมีผ้าล้อมรอบแล้วก็มีศาลพระภูมิ ครับใครอยากย้อนไปดูคลิปนั้นก็ย้อนไปได้คือแบบคือเพื่อนผมจะทำจริงแม่งแบบบอกว่าให้ไปถีบกำแพงโรงเรียนมันจะถีบไปแล้วก็มีเพื่อนผมห้ามนะครับ ก็ถามว่าเราไปท้าเพื่อนความสะใจไหมไม่ครับถ้าใครชอบคลิปนั้นย้อนไปดูได้ทุกคน สนุกมากมันคือแบบมันไม่ได้สนุกอะไรหรอกคือประสบการณ์ที่ผมเคยแบบ เคยได้ทำแต่ว่าเราไม่ได้ทำจริงๆเว้ยเราก็แบบไปเฉยๆอ่ะ คือเขาถามว่าพูดมันพูดได้ไหมมันพูดได้แต่ถามว่าจะทำได้ไหมเคยได้ยินไหมทุกคน พูดได้แต่ทำไม่ได้ครับทุกคนคือแบบ คืออยากทำอะแต่สุดท้ายไม่คือแบบเรื่องไหนที่มันแบบไม่น่ากลัวเราก็ทำเนาะแต่ว่าเรื่องไหนที่มันน่ากลัวเราก็ทำ ตอนนี้เย็นแล้วครับ ตอนนี้เย็นแล้ว เราอาจจะได้เจอกันอีกน่าจะวันนี้นะครับเราก็จะได้เจอน้องนะครับตอนนี้น้องมันทำกันหมดแต่ว่าถ้าไม่ได้เจอก็ขอโทษขออภัยด้วยเราก็จะได้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเราก็คือตอนนี้น้องไม่ได้มาด้วยคือแบบกูมาคนเดียวนะครับกูมาคนเดียวแบบไม่น้องไม่ได้มาด้วย รถเยอะมากครับแล้วยุงเยอะมาก ตรงนู้นก็จะเป็นเขต7นะครับหรือเรียกว่าที่ออกกำลังกายครับแล้วก็จะมีด้านในด้วย สำหรับคนฟิตเนสนะครับ ส่วนมากที่ผมเข้าไปเนี่ยผมตอนนั้นผมเพิ่งเข้าไปครั้งแรก คือแบบ มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะก็จะมีส่วนแบบนักศึกษามาออกบ้างครับ แต่ที่ผมไปตั้งแต่ตรงนั้นคือจะมีนักศึกษาด้วยแล้วก็มีวัยแก่ผมก็เคยไปออกนะครับตอนเด็ก ครับ โอเคครับโอเคก็ได้เวลาที่ผมต้องจากลาทุกคนแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ <laughs> หยอกแซวเล่นครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับก็ใครมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาทางช่องตี๋ซาช่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาได้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับก็คลิปนี้ก็ฝาก ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วไปกลับบ้านทุกคน กลับบ้านแบบ คือแม่งกูต้องปีนตรงนี้เว้ยแล้วแม่งกำแพงตรงนี้ปิดนะครับ บอกเลยถ้ากูแบบปีนกำแพงนี้เขาสงสัยกูแน่นอนแล้วแบบขากูพลิกด้วยกูก็ต้องแบบระมัดระวังนะครับในการออกโรงเรียน ผมว่าเขาน่าจะมีการลงทุนเนาะเพราะว่า แต่ก่อนตรงนี้จะมีแค่สนามด้วยครับแล้วก็เพิ่งไปมีตรงนู้น ผมคิดว่าเขาจะเริ่มมี ก็เหมือนแบบผมเคยพูดนะโรงเรียนบ้านบัววัดมันก็ไม่ได้อะไรแต่ก่อนตรงนี้จะมีแค่สนามเล่นแค่ตรงนี้ที่เดียว แล้วก็จะเริ่มเสริมตั้งแต่ไอ้ตรงนู้นนะทุกคนเห็นไหมตรงมือผมนะผมซูมไม่ดู มีแค่ตรงนู้นครับกำแพงเขาเริ่มทำนะครับ ไม่รู้ว่าลุงเจองูหรือเปล่าคือผมไม่ได้มาครับผมก็ไปเรียน แต่ลุงเขาคิดว่ากูเป็นใครคือแบบมันมีงูตรงนั้นเว้ยน่าจะเป็นงูสิงแบบโคตรแบบเกือบฉกกูตายอ่ะผมบอกเลย ไปเราจะกลับบ้านกันนะครับทุกคนไปคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ไปเจอกันทุกคน ไปแล้ว